ขอบคุณพี่อิงอิงนะลูก นี่ มาก่อนการเลย ขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
สำหรับคลาสเรียนวันนี้นะคะ เปิดคลาสมา ชั่วโมงแรก เจอกับพี่ฟ้าก่อนก็คือเราจะ พูดถึงเรื่อง การทำยังไงให้แบบแฟนคลับอยู่กับเราไปนานๆแล้วก็ ปัญหา ที่แบบทุกคนได้เจออะไรเงี้ยก็สามารถพูดคุยกับพี่ฟ้าได้ แล้วก็ อันนี้พูดแบบรวมๆนะแล้วก็ พี่ฟ้าพูดดีมาก และที่สำคัญคือพี่ฟ้าสวยมาก ถามว่านี่ตั้งใจฟังไหมตั้งใจฟังนะ แต่ตั้งใจดูหน้าพี่ฟ้ามาก <laughs> ฉัน ไม่ละสายตาแล้วนั่งเงี้ย นั่งตาปิ๊บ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 เสร็จแล้วปุ๊บหล่อจริง เป็นคนที่แบบนั่งดูชั่วโมงครึ่งก็ไม่เบื่อนั่งดู แล้วพี่ฟ้าเป็นคนที่พูดแล้วโคตรมีเสน่ห์ คือจะทำอะไรก็มีเสน่ห์ไปหมด ก็งงว่าแบบ ทำยังไงถึงได้ขนาดนั้น พี่ฟ้าก็จะพูดปัญหาแบบว่าปัญหาที่ต้องเจอต้อง
พี่ฟ้ามีความ คืออย่างที่หลินเคยบอกเนาะว่าหลินเป็นคนที่ ชอบคนที่ ให้คำแนะนำเรา โดยที่ ไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชหมายถึงว่า อ้างอิงจาก การอยู่บนโลกความเป็นจริง ไม่ได้สวยไม่ได้ พูดเพียงแต่เพราะว่า ตัวเองประสบความสำเร็จคุยกับน้องๆเสร็จเนาะก็เที่ยงพี่ฟ้าก็ต้อง ไปที่มีไปไลฟ์กับมิวพีต่อแล้วก็ต้องเดินทางด้วยอะไรก็โอเคพี่ฟ้ารีบไปเสร็จแล้วพี่ฟ้าก็เหมือนลืมของพี่ฟ้ากลับมาพี่ฟ้าก็เหมือน bye bye อีกรอบนึงทุกคนก็ bye bye พี่ฟ้าพี่ฟ้าสวัสดีค่ะพี่ฟ้าขอบคุณนะคะพี่ฟ้าขอบคุณนะคะ อยู่กรุงเทพค่ะพี่ฟ้าขอบคุณนะคะวันนี้ให้ความรู้เยอะมากๆเลยเดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วเราก็อยู่ใกล้ เราก็เลยหันไปบอกว่า พี่ฟ้าบายนะคะรักพี่ฟ้านะคะ <laughs> อย่างนี้แล้วพี่ฟ้าก็ยิ้ม
พี่ฟ้าต้องปรับอะไรอีกไหมปรับความรวยลดลงเพราะว่าตอนนี้รวยเกิน แล้วหลังจากนั้นน่ะก็อาจจะแบบ ฉลองวันแต่งงานอิงหรอกโอเคได้ ฉลอง2 ปีงานแต่งอิงหลอดได้ สมัยอิงหลอดเขาประกวดวันเดือนเมษาใช่ แต่เขา ได้เริ่มนอนด้วยกันตั้งแต่ ประมาณวันที่5 เมษาแหละ เรื่องแฟนมีตไม่ยาก เพราะว่า continue ฮอไปเลย กันฮอไว้เลย นะเพราะว่าน้องจะต้องเล่นคอนเสิร์ต ชื่อคอนเสิร์ตถ่านไฟเก่ามันร้อน ก็วันหรือฟืน แล้วเธอมาทีหลังต้องทนต้องฝืน อย่างฉันโอ้ยตายแล้ว ขึ้นไม่ถึงเสียงไม่ไหว ต้องให้อิงฟ้าร้อง ซีรีส์ฉายทางไหนก็ฟรีอะรู้ว่าฟรีโอเคทางไหนก็ทางนั้นแหละ ไม่ บ้าเหรอ เอาสัก1 ใน 3มาเอาเรื่องหนึ่งก่อนถ้าทำเรื่องไหนก็ต้องลงมติเรื่องนั้นนะห้ามมาบอกเรื่องจะเอาเรื่องนั้นดีกว่าไม่มีเถียงกันนะบอกไว้ก่อน ไม่มีเถียงกันเด็ดขาดให้ละลายพฤติกรรมเยอะๆถูกต้อง ต้องเรียกมานั่งประชุมกันก่อนสำหรับนักแสดงทั้งหมด แล้วก็ อิงหลอด เมื่อวานก็คุยกันแล้วคุยกับซันอะไร จะพยายามงานนะ รีบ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 ให้มันจบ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 โอเค ไปแล้ว จบไม่ต้องคิดเยอะ